11.11 มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ 1,500 บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน 1,800 บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น
เลือดเย็นมากค่ะทหารไทยผู้บาดเจ็บเผยพิรุธก่อนโดนระเบิดเล่านาทีทหารเขมรโผล่เต็มทุ่งยืนรอดูผลงาน เลือดเย็นมากทหารไทยผู้บาดเจ็บเผยพิรุธก่อนโดนหลอกมาเหยียบระเบิดเล่านาทีทหารเขมรโผล่เต็มทุ่งยืนรอดูผลงาน สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์สะเทือนใจที่เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะเมื่อกำลังพลทหารไทยประสบอุบัติเหตุเหยียบทุ่นระเบิดในระหว่างปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนพื้นที่เสี่ยงภัย ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายนายค่ะโดยมีอาการสาหัสถึงขั้นขาขวาขาด1นายซึ่งก็นับเป็นรายที่7ของเหตุการณ์ในลักษณะนี้ที่เกิดขึ้นในรอบไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นที่บริเวณห้วยตามาเรียอำเภอกันทรรักษ์ตรงกันข้ามกับปราสาทพระวิหารก็สร้างความตึงเครียดให้สถานการณ์ชายแดนอีกครั้งนะคะแล้วก็นำไปสู่การตอบสนองทางการเมืองระดับสูงค่ะโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้ประกาศชะลอการดำเนินการตามข้อตกลงสันติภาพระหว่าง2ประเทศชั่วคราวค่ะเพื่อประท้วงการกระทำที่ทางกองทัพบกยืนยันว่าเป็นการลักลอบวางทุ่นระเบิดใหม่โดยฝ่ายกัมพูชาซึ่งล่าสุดนะคะ 11 พฤศจิกายน 68 ค่ะทางด้านของพลทหารอนุชาหนึ่งในทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ระเบิดเมื่อวานนี้นะคะได้เปิดเผยเหตุการณ์ก่อนที่จะโดนระเบิดค่ะเรื่องราวเนี่ยน่าสนใจมากค่ะผ่านทางช่องอมรินทร์ทีวีนะคะรายละเอียดบอกว่าในขณะที่กำลังนำลวดหนามไปผูกเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเนี่ยได้เคลียร์พื้นที่ไปแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีการกางลวดหนามและในขณะที่กำลังกางลวดหนามอยู่ทางด้านของจ่าเทิดศักดิ์ก็ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติค่ะซึ่งอยู่ๆก็มีทหารเขมรจำนวนหนึ่งค่ะเดินบุกเข้ามาแล้วยืนดูทหารไทยประมาณ 15 เมตรนะคะตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวมากทางด้านของจ่าเทิดศักดิ์ก็พยายามจะเดินไปบอกว่าให้ระวังตัวซึ่งเป็นจังหวะที่เหยียบระเบิดพอดีโดยทางด้านของพลทหารอนุชานะคะได้เสริมอีกด้วยค่ะว่าท่าทีของทหารเขมรเหล่านั้นเหมือนกับว่ามายืนรอดูผลงานของตัวเองค่ะหลังจากที่ระเบิดทำงานไปแล้วทหารเขมรเหล่านั้นก็แยกย้ายกันไปค่ะส่วนทางทหารไทยก็วิ่งแยกย้ายกันเหมือนกันและในตอนแรกนะคะคิดว่าทหารเขมรกลุ่มนั้นเนี่ยปาระเบิดมือมาค่ะก่อนจะมารู้ภายหลังค่ะว่าเราเหยียบกับระเบิดเพราะไม่คิดว่าในพื้นที่นั้นมันจะมีระเบิดอยู่อีกนะคะเนื่องจากมีการตรวจแล้วก็เคลียร์พื้นที่ไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วค่ะซึ่งก็แสดงว่าเขมรเนี่ยเพิ่งจะเอามาวางใหม่อย่างชัดเจนละค่ะ
11.11 มาแล้วช็อปสินค้า TSUYOI อะไรก็ได้ ครบ 1,500 บาท ฟรีเจลล้างหน้า สูตรอ่อนโยน 1,800 บาท ฟรีเจลอาบน้ำลดสิว โปรนี้เฉพาะในไลน์หรือโทรเท่านั้น
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ